วันนี้ค่ะพาทุกคนมาลองกินอร่อยติ่มซำกันที่แยกห้วยขวางค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ชื่อดังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีทั้งติ่มซำแล้วก็จะมีทั้งบุฟเฟ่ที่เป็นสุกี้ชาบูสไตล์แบบจีนๆด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินสไตล์จีนเนี่ยเราบอกเลยว่าร้านนี้ห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ซึ่งไฮไลท์ของเขานะคะก็คือจะอยู่ที่ตัวนี้ค่ะ เรียกว่าเมนูซาเตเนื้อ หรือว่ามีซาเตหมูด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินสไตล์แบบจีนๆหรือว่าเป็นเนื้อหมักในสไตล์แบบจีนๆเนี่ยเขาก็จะมีพริกคลุกเคล้าแบบมาแบบนี้ให้เราด้วย รวมไปถึงที่นี่ค่ะเขามีเนื้อสารพัดอย่างนะคะ หลากหลายแบบมากๆให้คุณได้เลือกสรรค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้ำซุปที่เขานำมาให้นะคะ ก็จะมีแบบน้ำซุปแบบน้ำใสก็มี หรือว่าเป็นน้ำซุปแบบหม่าล่าก็มีอีกด้วยค่ะสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อร้านนี้ก็ห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยน่ารับประทานมากๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสายติ่มซำหรือว่าคนที่ชอบกินแบบปิ้งย่างสไตล์จีนๆแบบหมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยร้านนี้ห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ราคาของเขาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเมนูสุกี้ แล้วก็ใครที่ชอบกินติ่มซำหรือว่าชอบกินของทอด ร้านนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ เป็นขายแยกนะจ๊ะ